สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องรถบัสรถบัสค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำส้มตำปูนานะคะ เราได้ปูมาแต่ที่ทุ่งนานะคะ เรามาแกะออกและบีบมะนาวใส่เลยค่ะ เรามาตำส้มตำกันเลยค่ะ
ที่ต่ำระบอกปุ๋ยมาเลยดิ
ใส่พริกลงไปเลยนะคะ เราใส่เส้นมะละกอลงไปนิดนึงนะคะ ตำพริกเสร็จแล้วเรามาปรุงกันเลยนะคะ เราใส่มะกอกลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ
โอ้ย
ใส่ผงชูรสค่ะ
เออนั่นแหละ
ใส่มะเขือเทศต่อเลยนะคะ เสียงอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะ พอดีเจ็บคอค่ะ
ถ้ามันจะแค่เดี๋ยวลูก
ใส่มะเขือเทศเสร็จแล้วต่อด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ
มันบ่ได้เฮียดิลูก
เราลืมใส่มะนาวนะคะ
ที่ว่ามันเฮียแต่มันมีเท่านั้นเด้
ใส่มะนาวต่อเลยค่ะ มะนาว มะละกอ พริก มะเขือเทศ เป็นของเราเองนะคะ เก็บสดๆมาจากต้นเลยค่ะ
ใช่ยังวันนี้
ปูนาเราก็เอามาจากทุ่งนาของเราเองนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะ ถ้ากินคนเดียวจะทำเผ็ดกว่านี้นะคะ
บ่ยอดบ่เทียบบ่ถือ
พอเข้ากันแล้วเรามาตักชิมเลยนะคะ รสชาติพอดีเลยค่ะ แล้วเราใส่ปูลงไปเลยนะคะ
เปิดไปแล้วก็บ่ได้ถามปุ๋ยว่ ผู้ใดเปิดก็ว่าเพิ่นเที่ยวไปเปิดเฮาเปิดเพิ่นไปเปิดเนาะ
เราจะไม่ทำเผ็ดนะคะ เพราะเด็กๆกินด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
เปิดหยังเจ้าของบ่อยู่มันก็สิบ่มีไผไปปิดไปเปิดคือ
เดี๋ยวจะตักปูให้ดูนะคะ เพื่อนๆเห็นปูไหมคะ
ย่างไปฟังนำเขาเจ้าซะก่อนพ่อคนหลาย
เสร็จแล้วตักใส่ถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะกินกับผักบุ้ง ผักกระเฉด และก็เส้นหมี่ที่เราลวกไว้นะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะ ส้มตำปูนาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เอาหยัง นี่เด้อกับพุงลูก
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ บ๊ายบายค่ะ